ทุกท่านครับ ผมจะประกาศคำขวัญประจำปี 2020 ของ atomy นะครับ นั่นก็คือผู้ชนะคิดก่อนรบ ให้ชนะก่อนตั้งแต่ในแผน แล้วก็ค่อยออกไป รบจริง ไม่ใช่การออกไปรบโดยที่ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะ การที่ทุกคนจะประสบความสำเร็จได้ไหม atomy จะสำเร็จไหมฉันก็ไม่รู้แต่ลองทำไปก่อนแล้วกัน ถ้าคิดแบบนี้ ไม่ใช่ชนะก่อนรบ ทำไมเราต้องทำรู้ไหมครับเพราะถ้าทุกท่านชนะก่อนออกรบ สีหน้าสายตาของพวกคุณจะเปลี่ยนไปเลยน้ำเสียงก็เปลี่ยน ธุรกิจ atomy นั้น ไม่ต้องใช้เงินมาลงทุนนะครับ เป็นสงครามที่สามารถชนะได้โดยที่เราไม่ใช้ยุทโธปกรณ์ใดๆ